เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
รถครอบครัวราคาประหยัดไซส์มินิเข้าใหม่ 1 คันนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสามารถใช้งานได้ 2 ระบบครับก็คือน้ำมันเบนซินและแก๊ส LPG นะครับสำหรับใครมองหาความประหยัดคันนี้ตอบโจทย์มากครับมาชมกัน ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า TOYOTA SIENTA นะครับรถปี 2017 เป็นรุ่น 1.5G รุ่นรองท็อปนะครับเลขไมล์แท้ 170,000 กิโลครับข้อดีคือประตูไฟฟ้า 1 บานนะครับสีขาวมุกเดิมจากโรงงานด้วยนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 800,000 ครับเป็นมือ 2 วันนี้ขายเพียงแค่ 358,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 6,000 บาทเองนะครับที่สำคัญเนี่ยสามารถผ่อนได้นาน84งวดเลยนะครับถ้าใครชอบสนใจทักเข้ามาครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยครับตัวกระจังหน้านะครับเป็นลายโครเมียมตัดกับสีดำด้านนะครับผมด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอก2จุดเดิมจากโรงงานครับคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานของ Toyota นะครับผมยางปี 2024 ของดันลอปนะครับผมสเปคยางเนี่ย 185/60R15 ครับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมเดิมจากโรงงานนะครับโคมไฟเนี่ยใส่กิ้งเลยนะครับผมตรงกลางมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองหลังนะครับขับสบายไม่ต้องกลัวชนนะครับและคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดเดิมจากโรงงานนะครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้เป็นเบาะนั่ง 3 แถวตอนนะครับนั่งได้ 7 คนนะครับภายในสวยนะครับมีแอร์หลังคาให้รอบคันไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับราคาถูกไม่แพงด้วยครับต่อมานะครับดูโครงสร้างด้านหลังครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์คของเราเดิมหมดจากโรงงานนะครับไม่มีการถอดแกะซ่อมแซมมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมรถเราทุกคันรับประกันโดยคุณชาวลิตรับประกันอะไรบ้างรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้สภาพเนี่ยเดิมทั้งคันนะครับใครมองหารถครอบครัวราคาประหยัดนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับเพื่อนๆพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้สภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะเลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ 170,000 กิโลรับประกันไมล์แท้ครับคันนี้นะครับผมได้พวงมาลัย power นะครับพร้อมกับแอร์แบ็ก1ใบสภาพกริบมากครับตำหนิหรือว่าริ้วรอยคันนี้ไม่มีเลยนะครับคอนโซลตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอ Android เปลี่ยนใหม่มานะครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องหลังครบเลยนะครับและคันนี้นะครับผมได้แอร์ manual ใช้งานง่ายดีไซน์สวยครับไหลมาที่เกียร์ครับผมเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับมาพร้อมกับเบรกมือธรรมดานะครับส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับผมได้เป็นเบาะหนังแท้สีดำเดิมจากโรงงานนะครับเบาะสวยทรงสปอร์ตสภาพใหม่มากครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนั่งได้ 7 คนนะครับที่สำคัญเนี่ยมีแอร์หลังคาให้ครบถ้วนนะครับภายในสวยสูงโปร่งโล่งสบายออปชั่นจัดเต็มนะครับราคาเพียงแค่ 358,000 บาทครับโครงสร้างรอบคันนะครับเดิมหมดจากโรงงานนะครับผมรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับด้านหลังรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวเดิมหมดจากโรงงานไม่มีการชนมาครับโครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบไม่มีการซ่อมแซมมานะครับ ด้านหลังเหมือนกันเป๊ะนะครับไม่มีการชนมานะครับเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครับและคันนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันประตูไฟฟ้า 1 บานนะครับคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับภายในคันนี้นะครับผมสภาพเนี่ยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงมากครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะครับใครมองหารถครอบครัวคันนี้น่าใช้มากๆครับคันนี้นะครับได้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับประหยัดมากอัตราเร่งดีมากครับมาที่โครงสร้างรอบคันนะครับผมรอยหัวน็อตนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาเดิมหมดจากโรงงานนะครับซอกด้านในแก้มด้านขวาซุ้มหัวโช้ครอยซีลกาวครบถ้วนหมดทุกอย่างเลยนะครับไหลมาที่คานด้านหน้านะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบพลาสติกไม่เคยแกะเลยนะครับไหลไปที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับเดิมๆจากโรงงานเห็นไหมครับคันนี้สภาพเนี่ยสวยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับออปชั่นจัดเต็มนะครับฝาโปร่งเดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับเพื่อนๆสรุปนะครับผมกับเจ้า Toyota Sienta คันนี้นะครับผมรถปี 2017 เป็นรุ่น 1.5G รุ่นรองท็อปนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 170,000 กิโลเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินย้ำอีกครั้งว่าคันนี้ติดตั้งแก๊ส LPG มานะครับสุดยอดความประหยัดถ้าใครชอบซื้อได้เลยครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงครับเกือบ 800,000 เป็นมือสองวันนี้ขายเพียงแค่ 358,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 6,000 บาทเองนะครับที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างนะครับไม่พอครับเรานะครับผมรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับไม่พอครับเรานะครับผมรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับถ้าใครชอบสนใจทักเข้ามาได้เลยครับ